นิดนึง มาเป็นตัวแทนของสำนักการแพทย์พื้นบ้านไทยเพื่อที่จะบอกเล่าในสิ่งที่ เราได้ทำการ ทำให้ได้ทำงานมาไม่ว่าจะเป็นโครงการวิจัยหรือเป็นโครงการที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานทั้งหมดของสำนักโดยคราวนี้เนี่ยก็จะมานำเสนอเป็นโครงการที่ ได้ดำเนินการทั้งหมดห้าปีนะคะโดยโดยที่แต่ละปีเนี่ยก็จะมีแผนงานย่อยๆลงไปซึ่งได้ยินจากทางอาจารย์สุทนเนี่ยแจ้งว่าพี่ๆเนี่ยยังไม่ได้เห็นโครงการที่มีระยะยาวห้าปีเนี่ยว่าเป็นในลักษณะไหนแล้วก็ ในแต่ละปีเนี่ยทำควรจะดำเนินการยังไงบ้างเพื่อที่จะให้ดำเนินไปจนถึงห้าปีได้ อันนี้ก็จะเป็นโมเดลหนึ่งนะคะที่จะนำเสนอโดยโครงการนี้จะเป็นโครงการศึกษาหมอพื้นบ้านรักษากระดูกหักไม่ทราบว่าในศูนย์อนามัยที่สองเนี่ยพอจะมีข้อมูลเกี่ยวกับทางด้านหมอพื้นบ้านบ้างไหมคะ ไม่มีเลยอะคะ อ๋อไม่ทราบเลยอันนี้คือมาทำงานคนอื่นก็อยากได้งานตัวเองบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าข้อมูลจากสระบุรีนี่ก็ไม่ค่อยจะมีเลยคือ เออเราเป็นส่วนกลางนะคะแต่ว่าการที่เราจะทำงานลงไปได้เนี่ยเราก็ต้องอาศัยพี่ๆที่อยู่ในชุมชนอยู่ในพื้นที่รู้ว่า งานตรงนั้นเนี่ยมีปัญหาอะไรที่เราส่วนกลางจะได้ดำเนินการร่วมกันได้ เป็นส่วนสำคัญที่สุดที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายจากการทำงานร่วมกับอาจารย์สุทนมานะคะห้าปีเนี่ยอันนี้อันนี้ขอเล่า background นิดนึง เราจะมีการแบ่งงานกันชัดเจนนะคะว่าในทีมเนี่ยเราจะทำอะไรยังไงบ้างเพราะว่ามันงานที่เราทำค่อนข้างจะเป็นงานในภาพรวมของประเทศแล้วก็ไม่ต้องโชว์ก็ได้นะคะ <laughs> เอ๊ะน้องสนใจอะไรกัน <laughs> และที่อาจารย์สุทนพูดเนี่ยค่ะไม่ไม่ไม่ได้คุยนะคะว่าแผนงานโครงการขนาดนี้แต่ที่เขาใช้เวลาการเขียนเนี่ย ไม่ถึงสองอาทิตย์เพื่อที่จะส่งวชของงบประมาณประมาณ ห้าหก ล้าน เพราะว่าเรามีการแบ่งงานที่ชัดเจนเราไม่ได้ทำคนเดียวค่ะเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะทำขนาดนี้ ต้องยอมรับจริงๆค่ะว่าอาจารย์สุทนนี้มีประสบการณ์สูงมากเราต้องดูว่าเราเนี่ย ชอบอะไรใช่ไหมคะถามว่าพี่ๆชอบงานที่พี่ๆทำอยู่ไหม ต้องชอบไหมต้องชอบเพราะไม่งั้นก็คงจะลาออกไปหรือไปทำอะไรก็ตามที่มันไม่ใช่ตรงนี้ชอบแหละชอบชอบแหละหนูว่านะ <laughs> ชอบอยู่ส่วนหนึ่งแล้วก็ ถ้าชอบแล้วเรามีหน้าที่ภารกิจยังไงบ้างในการทำตรงนี้ได้เราจะทำอะไร จากเดิมที่เราเคยทำมาเนี่ย อันงานอ่ะเดี๋ยวหนูถามนิดนึงว่าพี่ๆเนี่ยค่ะมีหน้าที่เอ่อเป็นนักวิชาที่เราทำทำกันมาเนี่ยค่ะ หนูเห็นด้วยกับอาจารย์ธีรศักดิ์นะคะว่า เฮ้ยมันมีบางแผนงานที่ลงมาจากส่วนกลางแล้วมัน นอนเซนส์มากมันอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าคนที่เขาคิดโครงการเขาไม่เคยที่จะลงมาพื้นที่เลยแล้วก็ดูว่าเรามีปัญหาอะไรกันแน่เขาก็นั่งนั่งเทียนอะไรทำนองนั้นนิดนิดนึงนิดนึงแต่ก็มันไม่เท่าเราไงคนที่เราอยู่อยู่ในพื้นที่เรารู้บริบททั้งหมดทำไมเราไม่เขียนโครงการเรารู้ปัญหาแล้วเราก็ส่งขึ้นไปเสนอเขาเพื่อที่จะให้เขาอนุมัติแล้วก็ทำออกมาแต่ ปัญหามีไหมคะที่เราจะทำยากไหมการที่เราจะ คิดหัวข้อมา เมื่อกี้อาจารย์สุทนก็บอกไปแล้วว่า เอ้ยมันต้องมีมันต้องมีใช่ไหมคะแต่ส่วนหนึ่งนะถ้าหนูหนูรู้สึกว่าถ้าหนูอยากจะทำนะหนูก็จะทำให้มันไอ้ที่ไม่มีปัญหาก็ทำให้มัน ขึ้นมาคือหมายความว่าจากเดิมที่มันไม่เป็นปัญหาแต่ว่าการพัฒนาล่ะคะมันอยู่ไหน ใช่ไหมอะไรที่มันดีอยู่แล้วดีแล้วที่สุดจริงหรือเปล่าเท่านั้น มาดูกันนะคะว่าการวิจัยลักษณะ โครงการที่ดีเนี่ยการทำโครงการที่ดีจะต้องยังไงบ้างอาศัยความรู้ความชำนาญเรามีไหม คืออยู่ไปวันๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบเอ๊ะ ทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยหนูว่ามันการทำการทำโครงการมันทำให้เรามีชีวิตขึ้นอะ จากเดิมที่เราต้องทำงานตามที่เขาสั่งถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำตามแบบเฮ้ยนี่แหละฉันอยากจะทำตรงนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยหนูว่ามันเป็นความภาคภูมิใจของ ของราชการไทยแหละที่ไม่ใช่กินเงินเดือนไปวันๆอย่างเงี้ยค่ะอืม แต่เราต้องมีเหตุผลแล้วก็เป้าหมายที่แน่นอนก่อนว่าทำไมต้องทำตั้งตั้งเป้าหมายขึ้นมาแล้วก็ ต้องทำตามนั้นนะคะ มีเครื่องมือแล้วก็เทคนิคในการเก็บรวบรวมข้อมูลคือต้องมีการวางแผน ว่าเราจะทำยังไงเพื่อให้ได้ข้อมูลนั้นๆที่ถูกต้องแล้วก็แม่นยำน่าเชื่อถือได้นะคะเพื่อให้ได้ข้อมูลใหม่แล้วก็ได้ความรู้ใหม่หรือมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่มันเป็นความรู้ที่เป็นระบบขึ้น โดยที่เราจะต้องมุ่งหาข้อเท็จจริงนะคะว่าปัญหาแล้วมีอย่างเช่นอ่ะเรา เราอ่ะพี่อาจารย์สุทนยกตัวอย่างแล้วว่า ว่าการที่ ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้มีการตายการเสียชีวิตของ ทารก มากกว่าในจังหวัดอื่นๆเพราะอะไรเพราะว่าเขาไปหาหมอตำแยจริงหรือเปล่าและทำไมเขาถึงไปหาหมอตำแยทำไมเขาถึงไม่มาหาหมอแผนปัจจุบัน อะไรมันคือมันคือข้อเท็จจริงนั้นๆบางทีแล้วมันมันอาจจะไม่ใช่เด็กตายเพราะว่า ไปคลอดกับหมอตำแยก็ได้นะคะ แล้วการทำงานของเราเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเอ้ยเราของของงบมาได้แล้วได้งบแล้วเขียนโครงการเสร็จแล้ว พอจบพอละพอละจบมันไม่ใช่ไงแต่มันต้องสานต่องานให้ต่อเนื่องด้วยนะคะ แล้วก็ซื่อสัตย์กล้าหาญอันนี้ก็อีกนะคะเป็นฉันทะวิริยะใช่ไหมคะมีความภาคเพียรบวกกับความกล้าหาญลงไปในส่วนของวิริยะด้วย ค่ะ อ่ะเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากที่มีการ เอ่อเก็บข้อมูลมีการนำเสนอแล้วเนี่ยค่ะจะต้องมีการจดบันทึกแล้วก็เขียนรายงานเพื่อบางทีเนี่ยการทำวิจัยของเราเนี่ยค่ะ ที่มันเราอาจจะคิดว่าเป็นจุดเล็กๆเนี่ยแต่จริงๆแล้วมันเป็นจุดเริ่มต้นให้กับงานอื่นๆก็ได้ถ้าเราไม่มีข้อมูลไม่มีการเขียนรายงานที่ถูกต้องเนี่ย มันก็คงจะไปได้ใหญ่ขึ้นไม่ได้นะคะ อ่ะ เมื่อกี้ที่หนูเกริ่นไปแล้วนะคะว่าหนูจะนำเสนอโมเดล ให้พี่ๆทราบก็คือเป็นโมเดลของการ ศึกษาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านในการรักษากระดูกหัก โดยโมเดลตรงนี้ค่ะหนูทำให้มันสอดคล้องกับภารกิจของหน่วยงาน หนูมาจากสำนักการแพทย์พื้นบ้านไทยหนูจะต้องทำอะไรคะ นอกจากหมอพื้นบ้านจริงไหม อ่าถ้าหนูอยากทำทำ ทำอย่างอื่นหนูก็ไปอยู่สำนักอื่นจริงไหมอ่ะดังนั้นเนี่ยค่ะเราต้องดูว่าเรามีภารกิจหรือหน้าที่ยังไง อ่าสอดคล้องตามภารกิจของหน่วยงานสอดคล้องตามนโยบายแล้วก็ยุทธศาสตร์ ทั้งการพัฒนาประเทศแล้วก็การวิจัย แม้ว่าเรามีงานที่เราอยากจะทำส่วนหนึ่งแต่การที่เราทำให้สอดคล้องกับนโยบายต่างๆมันคือจะทำให้เราเนี่ยแนวโน้มการได้รับทุนหรือได้รับงบงบประมาณเนี่ยมีสูง เราจะต้องเลือกหัวข้อที่เราอยากทำมากที่สุดและสอดคล้องที่สุด คือมันก็คงจะมีเยอะนะหรือว่าปัญหาอะไรมากมายแต่เราก็ต้องเลือกมา เอาให้มันมีความประนีประนอมสำหรับและเราและเขานะคะ ทำไมที่มาที่มาที่มาของโครงการนี้ห้าปีทำไมต้องศึกษาหมอพื้นบ้านรักษากระดูกหัก หมอพื้นบ้านในประเทศไทยมีมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นหมอพี่ๆรู้จักหมออะไรบ้างคะ หมอน้ำมันนี่อะไรคะ หมอน้ำมันนี่อยู่แถวซาอุไหม แถวนี้มีน้ำมันเหรอคะรวยป่ะรวยไหมคะ อ๋อ
หมอน้ำมนต์ก็มี
หมอน้ำมนต์ มีหมออะไรบ้างคะที่พี่ๆรู้จัก หมดแล้วเหรอ จริงเหรอคะเป็นเพราะว่าสระบุรีอยู่ใกล้กรุงเทพหรือเปล่าคะหรือว่า หมอคะ หมอเขียวหมอเขียวนี่
หมอดู
หมอดู อ่าเหตุผลเหตุผลของหนูละกันที่ทำโครงการนี้เพราะว่า หมอพื้นบ้านค่ะอ่ะสำรวจเมื่อไหร่ ข้อแรกที่สำคัญเลยเราต้องมีสถิติก่อน ทุกอย่างจะทำอะไรเราต้องอิงสถิติ แล้วก็ดูว่าอะไรที่มันเป็นประเด็นสำคัญขึ้นมา มันมันตัวเลขเนี่ยค่ะมันเป็นสิ่งสำคัญใครๆจะอุ๊ยเขียนเยอะๆๆๆๆเนี่ยแต่ว่าตัวเลขเนี่ยจะเป็นจุดที่ดึงดูดสายตามากว่าทำไมเราต้องทำทำไมเขาถึงทำอ่ะสถิติคือเมื่อ สองพัน ห้าร้อยยี่สิบห้า สำรวจแล้วว่ามีหมอกระดูกเนี่ย ห้าพัน คนแต่อีกยี่สิบปีต่อมาทำไมเหลือแค่ สองพัน คน อ่ะหายไปไหน สองพัน คนใช่ไหมคะดูแลอัตราการร่วงลงของผู้มี ความชำนาญในการรักษากระดูกหักแปลว่าเริ่มลดลงเรื่อยๆหมอก็เหมือนใบไม้ค่ะอายุมากแล้วก็เริ่มไป แม้ว่าแพทย์ปัจจุบันจะ พัฒนาเร็วแค่ไหนแต่ประชาชน ก็ยังคงไปรักษากับหมอพื้นบ้านรักษากระดูกหักที่มีอะไรบ้างคะมีแค่น้ำมันเปลือกไม้ไผ่นะคะเขาใช้เปลือกไม้ไผ่ในการรักษา แปลกไหมทำไมเขาถ้าเป็นเราเนี่ยถามว่าเฮ้ยแล้วคุณเป็นนักวิชาการสาธารณสุขเนี่ยคุณทำคุณทำคุณทำโครงการเนี้ยคุณไปรักษาใครอะ คุณยังไปรักษากับหมอแผนคุณจะเลือกไปรักษากับหมอแผนปัจจุบันหรือจะเลือกรักษากับหมอพื้นบ้านคะ แล้วทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะชาวบ้านอ่ะทำไมเขาถึงเลือกรักษากับหมอ หมอพื้นบ้านอ่ะ พี่พี่ ความเชื่อ วิถีชีวิตอ่ะอันนั้นอันนั้นคือเราคิดใช่ไหมแล้วมันจริงปะ เออยังไม่ดูสิยังไม่ได้ทำอ่ะอันนี้คือเป็นสมมติฐานนะคะว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้แต่ก็หมอแผนปัจจุบันเนี่ยเขาก็คือมันจะมีประเด็นกันไงคะว่าเฮ้ยหมอพื้นบ้านทำแล้วก็เอ่อทำให้ปัญหาก่อปัญหามากเลยว่ากระดูกติดผิดรูปแล้วก็มีมีผลไปถึงหมอแผนปัจจุบันจะต้องรักษาแก้ไขมันใช้เวลานานต้องผ่าตัดเพิ่มเติมทั้งที่ทำไมไม่มารักษากับผมตั้งแต่แรกจริงไหมคะเนี่ยถ้ารักษากับผมตั้งแต่แรกนะอุ้ยผลผลดีติดไปแล้วหายไปแล้วสองอาทิตย์แล้วนี่ทำไมจะต้องอ่าเป็นอย่างนั้นมากมายอันนี้ก็เป็นประเด็นว่าเออเนี่ย หมอพื้นบ้านรักษาไม่ดีจริงหรือเปล่า เราก็ต้องมาศึกษาดูเพราะก็ยังไม่เคยมีใครศึกษานี่คะว่า ทำไมเขายังไปรักษากับหมอพื้นบ้าน แล้วแล้วหมอพื้นบ้านรักษาไม่ดีจริงๆหรือเปล่าไม่เคยไม่มีเคยไม่เคยมีงานวิจัยไหน เราก็ต้องมาทำกัน อันนี้ค่ะก็เป็นภาพหมอพื้นบ้านที่อยู่ในโครงการของเรานะคะว่าเขาเอ่ออ่าภาพบนเนี่ยจะเป็น ขออนุญาตนะคะ เป็นหมอมโนนะคะที่อยู่ชุมพรอ่าอันนี้เป็นหมอจากเชียงรายนะคะพ่อเขียนและนี่ก็เป็นพ่อพร้อมจากอุตรดิตถ์และนี่ก็เป็นพระอาจารย์ประหลัดนะคะเออพระครูประหลัดค่ะพระครูประหลัดนรินทร์จากฉะเชิงเทรานะคะอันนี้ก็ มีความหลากหลายในหมอพื้นบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นทำนาทำไร่หรือแม้จะเป็นพระก็ตาม พอเราได้ที่มาแล้วว่าเราจะต้องการศึกษาอะไรนะคะเราก็จะต้องคิดว่า เอ่อ สุดท้ายนะคะ เราต้องการต้องการอะไร พอเรารู้ว่าค่ะว่าเราต้องการอะไรเราจะมาดำเนินแผนเนี่ยค่ะให้เป็นไปตามนั้น ปีแรกนะคะ เอ่อเดิมเดิมเดิมเลยเนี่ยต้องมีข้อมูลก่อนอย่างที่หนูบอกไปว่ามันจะต้องมีข้อมูลที่เป็นตัวเลขก่อนว่าเราจะทำอะไร ปัญหาคืออะไรเท่าไหร่ยังไงเก็บให้หมดนะคะ เสร็จแล้วปี ปีแรกเนี่ยเราศึกษาประสิทธิผลของหมอพื้นบ้านในการรักษากระดูกหักก่อนเพราะเมื่อกี้เราบอกว่าเราไม่รู้เลยว่าเขารักษาดีจริงหรือเปล่า ไอ้ที่หมอเอ้ยขอโทษค่ะ <laughs> ที่หมอแผนปัจจุบันอ้างว่าหรือว่าที่เขาพบมาว่าหมอพื้นบ้านรักษาไม่ดีเลยเนี่ย จริงไหมอ่ะมาดูกันปีแรก พอปีที่สองเนี่ยค่ะเราจะมีการพัฒนาเครือข่ายและเสริมศักยภาพหมอพื้นบ้านถามว่าเราส่งเสริมให้เขารักษาหรือเปล่า ถ้าเราถึงเราไม่ส่งเสริมแล้วเขาก็ยังมีคนไปรักษากับเขาใช่ไหม ทำไมเราก็ทำให้เขารักษาดีขึ้นหรือให้เขาเป็นเครือข่ายเราซะสิ อันนี้ก็เป็นการคิดแนวบวก พอปีถัดมาเนี่ยค่ะ ก็จะเริ่มเป็นการผสมผสานกันระหว่างการรักษาโดยหมอพื้นบ้านกับหมอแผนปัจจุบัน เพราะว่าการที่เราปล่อยให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยค่ะ คือคือจุดประสงค์ของเราทั้งคู่เนี่ยทั้งแผนปัจจุบันและหมอพื้นบ้านเนี่ยเราต้องการเพื่อที่จะรักษาสุขสุขภาพของประชาชนให้ให้ดีขึ้นใช่ไหมคะทำไมเราถึงไม่ทำงานร่วมกันซะ นะคะ และสุดท้ายเนี่ยค่ะก็จะเป็นในข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย เพราะว่าโครงการของเราเป็นโครงการวิจัย เราไม่สามารถทำให้ทั่วประเทศเนี่ยเป็นไปตามที่เราคิดได้ ก็ต้องอาศัยเป็นข้อเสนอเชิงนโยบายข้อเสนอ